คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระนามของพระองค์ทรงอยู่เหนือนามอื่นใดทั้งปวง พระราชกิจของพระองค์ก็อัศจรรย์เกินความเข้าใจ และโดยพระองค์นั้นไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์พระองค์ทรงยุติธรรม และพระเมตตาคุณของพระองค์มีมากเพียงพอสำหรับมนุษย์ทุกๆคน ทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเป็นงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนตักเตือนไว้ว่า ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมากแต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ ข้าแต่พระเจ้าขอให้การดำเนินชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกๆวัน พร้อมกับการเรียนรู้และมีประสบการณ์กับการทรงนำและการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อที่ข้าพระองค์หลายจะได้มีใจที่ขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอทุกๆกรณีในทุกๆสถานการณ์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเพราะเล่ห์กลของบาปจึงมีเหตุให้ใจของมนุษย์มีความกระด้างไม่เชื่อฟังพระดำรัสสั่งสอนของพระเจ้าและขาดการยับยั้งชั่งใจ จนกระทั่งทำบาปซ้อนบาปอย่างไม่ละอายไม่เว้นในแต่ละวัน ข้าแต่พระเจ้า บรรดาความบาปผิดของข้าพงหลายมีเท่าใดขอทรงโปรดแจ้งให้ข้าพงหลายทราบถึงการทรยศและบาปของข้าพงหลายด้วยเถิด ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงนำข้าพงหลายให้กลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้อีกว่า วิบัติแก่เขาเพราะเขาได้หลงเจิ่นไปจากเราความพินาศจงมีแก่เขาเพราะเขาได้กบฏต่อเรา และเราไถ่เขาไว้แล้วแต่เขาพูดมุสาเรื่องเรา โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดปกป้องความคิดและการกระทำของข้าพงหลายที่จะไม่กบฏต่อพระองค์และพูดถึงพระองค์อย่างถูกต้องจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ ข้าแต่พระเจ้าขอฤทธิ์เดชจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของคนไทยทั้งใกล้และไกล ให้เห็นถึงหนทางแห่งความรอด และขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆครัวเรือนที่อยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย เพื่อให้ความสว่างแห่งพระเมตตาคุณของพระองค์ขับไล่ความมืดที่ชั่วร้ายออกไปให้หมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน